ขอโอกาส วันนี้จะพูดถึงว่า พระอริยเจ้า พระพุทธเจ้า สาวก ต่างๆอย่างนี้ ก่อนที่ท่านจะมาเป็นพระอรหันต์อย่างนี้ เอาชาติปัจจุบันหรืออะไรปัจจุบันอย่างเงี้ย หลายท่านก็มาจากหลายตระกูล บางท่านก็มี ลูกมีเมียมาก่อน ไม่ใช่ว่าจะไม่มีลูกไม่มีเมีย บางท่านก็มาจากคนที่เป็นพระมหากษัตริย์ บางท่านก็เป็นเศรษฐีที่ร่ำรวยมาก การที่เรามาเป็นพระอรหันต์เราบอกว่าเรารู้แจ้งหรือแทงตลอดสายอย่างนี้ มันล้วนแต่ถูกการเขาเรียกว่าถูกการผ่านการพิจารณาสิ่งต่างๆมาแล้วทั้งหมด ว่าการที่ข้องเกี่ยวอยู่ในพวกกามคุณอย่างเงี้ย ก็คือการที่มีเมียมีผัว เสพสุขอยู่อะไรต่างๆพวกนี้มันออกจากวัฏฏะสงสารไม่ได้ พระอรหันต์ได้พิจารณาเห็นโทษเห็นภัยมาแล้ว พระอรหันต์ถึง ถึงจะละได้ ไม่ใช่ว่าไม่ได้พิจารณาแล้วก็มาละเฉยๆ พระมหากษัตริย์ท่านก็ได้ทอดทิ้งทรัพย์สมบัติอะไรต่างๆ ได้พิจารณาแล้วว่าการที่อยู่การเป็นพระราชานี้ มันมีสิ่งที่ต้องดูแลที่ต้องข้องเกี่ยวที่ต้องสิ่งดึงเหนี่ยวรั้งเราไว้เนี่ย มันมากมายเหลือเกิน เขาเรียกว่ากามคุณทั้งห้าโลกธรรมทั้งแปดอย่างเงี้ย มันไปอยู่กับสิ่งเหล่านั้นแล้ว มันไม่สามารถออกจากวัฏฏะสงสารได้ ไม่ใช่ว่าพระอรหันต์คือจะไม่ ผ่านการมีลูกมีเมียมาก่อน บางท่านก็มีเมียเยอะแยะเหลือเกิน มีลูกเยอะแยะเหลือเกิน บางท่านก็มีเงินทองนี่แบบมากมายมหาศาล บางท่านก็มีทรัพย์สิน เพชรนิลจินดามากมาย ท่านได้ละนี้ไม่ใช่ว่าละด้วยละด้วยความไม่รู้นะ ละด้วยปัญญาเห็นว่าสิ่งเหล่านั้นมันเป็นเครื่องที่เหนี่ยวรั้ง แล้วก็ข้องเกี่ยวดึงไว้ พระอรหันต์ก็ถึงพิจารณาเห็นโทษเห็นภัยแล้วถึงได้ละ ไม่ใช่ว่าไม่พิจารณาแล้วละ มันไม่ใช่ว่าวางทิ้งเฉยๆ มันรู้แจ้งด้วยปัญญา ด้วยความรู้ ด้วยวิชาอย่างนี้ ดังครั้งที่ ไอ้ คันทยพราหมณ์อย่างเงี้ยพระนางคันคันคันทิยาคัน คันทิยาพระนางคันทิยาอย่างเงี้ย ที่พราหมณ์ท่านจะมามอบให้เป็น เมียพระพุทธเจ้าอย่างเงี้ย ก็คือสวยมากก็คือแล้วก็รวยมาก พ่อก็หวงพ่อแม่ก็หวงไม่เห็นมีใครที่จะมาคู่ควรกับลูกของตน ที่ว่าได้สวยงามอย่างนี้ดันกระทั่งได้มาเจอพระพุทธเจ้าอย่างนี้ คือถูกอกถูกใจประทับใจในรูปร่างลักษณะของพระพุทธเจ้า พออกพอใจ ก็ได้เอ่ยวาจาว่าจะได้ยกลูกสาวให้อะไรให้พระพุทธเจ้าท่านก็ไม่ตัดอะไร กระทั่งไปตามลูกสาวตามเมียมาให้ลูกสาวอาบน้ำแต่งตัวให้ดีให้งามให้อะไรอย่างนี้ แล้วก็ได้มา จะเอามาให้พระพุทธเจ้ามาถวายพระพุทธเจ้า ก็ไม่ได้เจอพระพุทธเจ้าบอกให้พระพุทธเจ้าท่านรอไว้อยู่ก่อนพระพุทธเจ้าก็ได้หลีกเล้นไปด้วยอีกที่หนึ่ง ด้วยฤทธิ์ด้วยอะไรต่างๆแล้วก็ได้ทิ้งรอยพระบาทไว้ก็คือทิ้งรอยเท้าไว้ ก็ได้เดินหาพระพุทธเจ้าไม่เจอแล้วมาเจอรอยเท้ามาเจอรอยเท้าก็เลยชี้ให้ลูกกับเมียดูว่า นี่ไงรอยเท้าบุรุษที่พ่อได้เห็นแล้วอย่างเงี้ย ก็ได้เดินตามหาแล้วพระพุทธเจ้าก็ได้ มาให้เห็นให้เห็นเสร็จแล้วก็ได้บอกพระพุทธเจ้าว่าท่านไปไหนมาบอกว่าให้รออยู่ตรงนี้ก่อน เพราะว่าเดี๋ยวจะไปนำลูกสาวมาให้อะไรมาให้อะไรอย่างนี้ พระพุทธเจ้าท่านก็ตรัสว่าพราหมณ์ดูก่อน ครั้งที่เราอยู่ที่ต้นศรีมหาโพธิ์นี้คือมีลูกพญามารเนี่ย เป็นนางฟ้าสวยงามเหลือเกินได้มาหลอกล่อเรา ได้มาหาเราอะไรต่างๆเรายังไม่สนใจเลยพราหมณ์ แล้วภาษาอะไรกับเขาเรียกว่า กับกองอุจจาระและปัสสาวะของแม่นางนี้อะไรนี้ประมาณนี้ ก็คือก็คือกองขี้แล้วก็กองเยี่ยวอย่างนี้ ตถาคตจะสนใจอย่างไรอะไรอย่างไร เพราะพระอรหันต์เนี่ย ท่านผ่านการพิจารณาร่างกายซากศพเนี่ยมา ร่างกายเราเนี่ยมันมีแต่เขาเรียกว่า ของที่เน่าเปื่อยเน่าทั้งนั้น จะเป็นเลือดน้ำลายน้ำเลือดน้ำหนองเสลด น้ำเหลืองอะไรต่างๆอย่างนี้มันผ่านจากพิจารณามาแล้วทั้งหมดด้วยปัญญาอาหารใหม่แล้วก็อาหารเก่าอุจจาระแล้วก็ปัสสาวะ เท่ากับร่างกายเราเนี่ยมันก็คือถุงขี้แล้วก็ถุงเยี่ยวแล้วก็ เขาเรียกว่าเต็มไปด้วยก้อนทุกข์ แล้วจะไปเอาคนอื่นมาให้ทุกข์อีกทำไม พระพุทธเจ้าท่านตัดแต่ว่าคำตัดของพระพุทธเจ้าท่านจะสวยงามแล้วก็คมกว่านี้ พราหมณ์ก็ได้พิจารณาตามพิจารณาตามแล้วพราหมณ์สองผัวเมียเนี่ยก็ได้บรรลุมรรคผลเป็นพระอนาคามี ด้วยที่พระพุทธเจ้าท่านมาสงเคราะห์ ส่วนลูกสาวไม่เข้าใจด้วยหลงอยู่ในรูปอะไรต่างๆอย่างนี้ ก็ได้ผูกเวรกับพระพุทธเจ้าได้โกรธพระพุทธเจ้าว่า นอกจากจะไม่เอาเราแล้วยังมาต่อว่าเราเป็นถุงขี้ถุงเยี่ยวอะไรอย่างนี้อีกด้วยที่ว่าเขาไม่เข้าใจ แต่พระพุทธเจ้าคือตัดพระพุทธเจ้าตัดธรรมเนี่ยจะตัดโดยเฉพาะสายกลางเท่านั้นจะไม่ได้ไปว่าใครจะไม่ได้ไปอ้างอิงใครจะไม่ได้อะไรใคร จะตัดเฉพาะโดยธรรมะล้วนๆเท่านั้น แต่ทีนี้คนที่ได้ประโยชน์ก็คือพิจารณาตามและบรรลุมรรคผลได้เป็นพระอนาคามีด้วยพระพุทธเจ้ามาอนุเคราะห์ ส่วนคนที่ว่าคิดไปอีกทางหนึ่งไม่ได้พิจารณาตามด้วยหลงอยู่ในรูปรูปเสียงกลิ่นรสอย่างเงี้ย ก็ได้ผูกโกรธพระพุทธเจ้ามา ไม่ว่า ครั้งหนึ่งก็คือตั้งใจไว้ว่าคือถ้าเรามีโอกาสอย่างเงี้ยเราก็จะแก้แค้น แล้วก็ต่อมาก็ได้มาเป็นเมียของพระมหากษัตริย์ ชื่อว่าพระมหากษัตริย์ แล้วก็พระพุทธเจ้าได้มาบิณฑบาตก็ได้ ได้พบได้เจออะไรอย่างนี้ก็ได้ผูกเวรพระพุทธเจ้ามามีโอกาสก็ พระนางคันธิยาก็เลยได้มา มาเขาเรียกว่าผูกเวรพระพุทธเจ้าหาทางที่ว่ากลั่นแกล้งพระพุทธเจ้าหาทางที่จะทำร้ายพระพุทธเจ้าต่างๆนานามากมายเหลือเกิน ก็คือจะไม่ได้ลงรายละเอียดก็คือจะเล่าให้เห็นให้ฟังว่า พระอรหันต์เนี่ยท่านผ่านการพิจารณาร่างกายผ่านการพิจารณา ขนเล็บ ผมแล้วก็หนังกระดูกอะไรต่างๆมาหมดแล้ว ร่างกายเนี่ยเขาเรียกว่ารูปนามเนี่ยมันเป็นเพียงแต่ก้อนทุกข์แล้วก็นามนี่ก็เป็นเพียงแต่สิ่งที่ทุกข์สิ่งที่ปรุงแต่งทั้งนั้น มันได้มาประชุมรวมกันอย่างเงี้ย เราไม่รู้เห็นตามความเป็นจริงเราก็ไปยึดมั่นถือมั่นว่าสิ่งเหล่านี้เป็นสัตว์บุคคลเราเขา ส่วนพระอรหันต์ท่านผ่านการพิจารณาแล้วว่าทุกสิ่งทุกอย่างเนี่ยมันล้วนแต่เป็นโทษทั้งนั้นถ้าหากเราไม่ละเราไม่เลิกอย่างเงี้ยด้วยปัญญาด้วยศีลสมาธิปัญญาอย่างเงี้ย มันไม่สามารถออกจากวัฏฏะสงสารนี้ได้ เราก็จะถูกบ่วงมารเนี่ยเขามัดชักจูงเราไว้ด้วยสิ่งต่างๆทั้งหมดด้วยกามคุณทั้งห้า ส่วนพระอรหันต์ได้รู้ได้เห็นแจ้งตลอดสายแล้วว่าสิ่งเหล่านี้ก็คือจะไม่สามารถทำร้ายอะไรได้แล้ว พระพุทธองค์ก็อยู่กับโลกไม่ติดโลก อยู่กับสมมุติไม่ติดสมมุติ อยู่เพื่ออนุเคราะห์แก่หมู่สัตว์ทั้งหลายที่ว่าเชื่อฟังแล้วก็เดินตามเดินตามกันก็จะสามารถข้ามฝั่งไปได้ สาวกที่เดินตามที่เชื่อฟังก็ข้ามฝั่งก็ทิ้งทรัพย์สมบัติทิ้งร่างกายไว้เป็นเพียงแต่อัตภาพสุดท้าย วันนี้คำสอนยังอยู่สมบูรณ์ พระที่ท่านปฏิบัติได้มรรคได้ผลตั้งแต่อดีตอย่างเงี้ย เข้ามาถึงเนี้ยก็ยังมีมารุ่นสู่รุ่นไม่เคยขาดสาย ตั้งแต่เบื้องต้นถึงท่ามกลางถึงที่สุดจะเป็นโยมก็ดี ตั้งแต่เบื้องต้นถึงท่ามกลาง ให้เราน้อมมาปฏิบัติเราจะรู้เห็นด้วยตัวของเราเอง ไม่ต้องให้ใครมาพยากรณ์ ให้เรามามีศีลสมบูรณ์ พระอรหันต์เอพระยะเจ้าเนี่ยพระโสดาบันจะมีศีลสมบูรณ์ สมาธิเล็กน้อย ปัญญาเล็กน้อย พระสกทาคามีมีศีลสมบูรณ์ สมาธิปานกลาง ปัญญาเล็กน้อย พระอนาคามีมีศีลสมบูรณ์ สมาธิสมบูรณ์ ปัญญาปานกลาง พระอรหันต์มีศีลสมบูรณ์ สมาธิสมบูรณ์ ปัญญาสมบูรณ์ องค์ประกอบมันจะต้องพร้อม มันถึงจะบรรลุมรรคผลได้ ให้เรามาสร้างเหตุให้ถูกเดินตามพระพุทธองค์อย่างซื่อๆอย่างเงี้ย ด้วยกำลังศีลสติสมาธิปัญญาอย่างเงี้ย มันไม่มีนิวรณ์ เรามาพิจารณาชีวิต มันจะรู้เห็นตามความเป็นจริงว่าทุกสิ่งทุกอย่างเนี่ยมันล้วนแต่เหตุปัจจัยที่มาอาศัยปรุงแต่งกัน มันบังคับบัญชาไม่ได้ มันไม่เที่ยง มันเป็นทุกข์ มันเป็นอนัตตา มันรู้เห็นตามความเป็นจริงร่างกายเราก็เป็นเพียงแต่ก้อนเนื้อ ถ้าหมดธาตุลมนี้ไป ธาตุไฟก็หมด ธาตุน้ำก็หมด ธาตุดินก็หมด มันจะกลายเป็นก้อนเนื้อที่เปื่อยเน่าทับถมผืนแผ่นดินหาประโยชน์อะไรไม่ได้ มันรู้เห็นตามความเป็นจริงด้วยกำลังศีลสติสมาธิปัญญาที่เราได้เพาะบ่มมาอย่างเงี้ย ทุกๆอิริยาบถเราสามารถบรรลุมรรคผลได้ เราทำเหตุถูกเนี้ย มันจะค่อยๆวาง ค่อยๆเบา ค่อยๆวาง ค่อยๆเบา เมื่อมันวางเบาถึงที่สุด มันจะมีญาณอย่างรู้เกิดขึ้นว่าชาติสิ้นแล้ว พรหมจรรย์อยู่จบแล้ว อยู่จบพรหมจรรย์แล้ว มันจะแจ่มแจ้งในธาตุสี่ มันจะแจ่มแจ้งในอุปทานขันธ์ห้า มันจะแจ่มแจ้งในอวิชชา มันจะมีความสุข มันจะเบา มันจะสบาย ร่างกายนี้จะเป็นเพียงแต่รูปและนามก้อนทุกข์ชาติสุดท้ายที่สำหรับเรา เราจะรู้เห็นตามความเป็นจริง สิ่งไหนเราทำได้ เราก็ทำตามสติกำลังของเรา เพื่ออนุเคราะห์แก่หมู่ญาติที่ร่วมภพร่วมชาติกันมาและตามมาทันกัน ส่วนท่านไหนที่ไม่ได้ฟังหรือว่าไม่ได้สนใจ มันไม่สามารถช่วยเหลืออะไรได้ บุคคลหนึ่งไม่สามารถทำให้อีกบุคคลหนึ่งบริสุทธิ์ได้ จะบริสุทธิ์หรือไม่บริสุทธิ์บุคคลนั้นก็ต้องทำเอาเอง พระพุทธเจ้าเป็นเพียงแต่ผู้บอกทางเท่านั้น สาวกก็เป็นเพียงแต่ผู้บอกทางเท่านั้น ให้เราน้อมมาปฏิบัติเราจะรู้เห็นด้วยตัวของเราเอง ไม่ได้ขึ้นอยู่กับกาลเวลา วันนี้ก็สาธุโมทนาบุญด้วยนะ